เอาใครอยากฟังนิทาน ยกมือขึ้น เอาต่อไปจะเล่านิทานนะ เขียดน้อยเจ้าปัญญา เอาให้สามเณรจินตนาการไปถึงเขียดน้อยตัวหนึ่งเนี่ย มันอยู่ในสระน้ำนะ จินตนาการไปเลยเขียดน้อยตัวนี้มันเก่งนะมาก มันมีปัญญามากนะ ในขณะที่มันกำลังนั่งอยู่บนใบบัว นั่นเองนะ มันกำลังตากอากาศของมันนะ เขียดมันก็มีบรรยากาศเหมือนกันนะ อยู่ๆก็มีเสือตัวหนึ่งลงไปกินน้ำบนที่สระนั้นที่เสืออยู่นะ ทีนี้ไอ้เขียดตัวนี้เนี่ยมันก็เลยมันเป็นเขียดที่บ้าอำนาจนะ พอมันเห็นเสือมาเท่านั้นแหละ ปกติเสือเรากลัวไหม
กลัว
กลัว แต่เขียดตัวนี้ไม่กลัว เพราะว่ามันมีปัญญา
กลัวผม
พอมันเห็นเสือเท่านั้นแหละ มันทำเป็นขู่เสือนะ เฮ้ย มันผู้ใด ผู้ใดน่ะ ผู้ใดน่ะ ว่าซั่นเด้ ผู้ใดจะมาลักกินน้ำข่อยนั่น ว่าซั่นเด้ บาดนี้ ห่วย บอก เสือมันก็เลยว่า ห่วย ผู้ใดวะ คือได้ยินแต่เสียงมันอยู่ไสวะ นั่นเด้ กำลังเหลียวหา เหลียวหา เหลียวหา บาดนี้ ข่อยอยู่นี่ละ ว่าซั่นเด้ เจ้าเห็นข้อยบ่นี่ ข่อยอยู่เทิงใบบัวนี่ ว่าซั่นเด้ ห่วย บักอันนี้แหม ว่าซั่นเด้ เป็นหยังมึงตัวน้อยๆ มึงคือกล้าขู่กูวะ กูนี่เป็นเจ้าของสระ เจ้าของป่าหม่องนี้มาหลายปีแล้วเด้ ว่าซั่นเด้ บ่รู้แหละ ข่อยเป็นเจ้าของสระน้ำนี่ละ ว่าซั่นเด้ บักเสือน้อย บักหยังก่อ
เขียด
บักเขียดน้อยนั่นว่า ข่อยเคยกินเสือมาหลายตัวแล้วเด้ ว่าซั่นเด้ <laughs> ห่วย แม่นอยู่บ่ ว่าซั่นเด้ เอาหลักฐานเบิ่งดูว่าเจ้ากินเสือได้จั่งใด ว่าซั่นเด้ บาดนี้เขียดมันก็เลยคายขี้ถ่านไฟออกมาแหม นี่เด้ตับเสือ ว่าซั่นเด้ ห่วย แม่นอีหลีตัวนี้ ว่าซั่นเด้ บาดนี้เสือก็ฟ้าวแล่นขึ้นเทิงภูเลยแหม มันย้านเขียดแหม อันนี้แสดงว่าเขียดตัวนี้มีปัญญา มันสามารถขู่เสือได้เนาะ บาดนี้เสือมันแล่นขึ้นไปเทิงภูพุ้นแหม ไปเห็นหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง บาดนี้ เอ้า หมาจิ้งจอก ฮู้จักบ่ ผู้ใดฮู้จักหมาจิ้งจอกยกมือขึ้น มันเป็นปากแหลมๆ แม่นบ่ หางยาวๆ บาดนี้หมาจิ้งจอกเห็นเสือไป ซอกหาบๆไป บาดนี้หมาจิ้งจอกก็เลยว่า ห้วย เป็นหยังเจ้าย้านผู้ใดมา เจ้าคือซอกหาบๆมา ว่าซั่นเด้ โอ้ย โอ้ย บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ข่อยบ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นเขียดมันสิกินข่อย ว่าซั่น เสือว่า บาดนี้หมาจิ้งจอกเชื่อบ่ หมาจิ้งจอกบ่เชื่อแล้ว ห้วย มีอยู่บ่ เขียดมันสิกินเสือได้ ว่าซั่นเด้ พาข่อยเบิ่งแล้วนะ โอ้ย บ่ไปแล้ว บ่ไปแล้ว ข่อยย้าน ว่าซั่นเด้ ไป ไป คันย้านเอามาผูกหางใส่กัน ว่าซั่นเด้ ผูกหางใส่กันกันนะ ว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าสิแล่นหนีจากข่อย ว่าซั่น ก็ผูกหางหมาจิ้งจอกใส่กับหางเสือ บาดนี้ก็ไปป้องแต้งป้องแต้งกันไปทาง ลงไปฮอดสระน้ำเนี่ย บาดนี้พอไปฮอดแล้ว บาดนี้เสือ ไอ้เขียดน้อยมันก็ละ ห้วย มาแล้วติบักเสือ ว่าซั่น วัน มาแล้วติ ว่าซั่นเนี่ย โอ้ย บังข้อยไว้แน่ บังข้อยไว้แน่ ว่าซั่นเนี่ย บักเสือว่า หมาจิ้งจอกบังข้อยแน่ หมาจิ้งจอกว่า เจ้าสิกินเสือบ่ ว่าซั่นเนี่ย ข้อยละสิกินเสือ มันอยู่ไสล่ะ ว่าซั่นเนี่ย โอ้ย บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว ว่าซั่น บาดนี้เสือแล่นเปิดอัดลาดเลยบาดนี้ มันก็ลากหมาจิ้งจอกตายแองแซงแล้ว หมาจิ้งจอก โอ้ย มึงอย่าฟ้าวแล่น อย่าฟ้าวแล่น ว่าซั่นเด้อ ก็เลยลากหมาจิ้งจอกตายแองแซงมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
กลัวอะไรเกินไปต้อง
นิสัมมะกรณัง เสยโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงกระทำ หรือว่าจะต้องใช้ปัญญา ถ้าเรามีปัญญาแล้ว แม้เหตุการณ์จะยิ่งใหญ่ยังไง เราก็เอาชนะได้ใช่ไหม
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อ
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อคนฉลาด อันนี้เข้าใจบ่ สามารถเล่าได้บ่เนี่ย
ได้ครับ
เอา ผู้ใดเล่าได้ เดี๋ยวสิให้รางวัล
ได้ครับ
มื้ออื่น
อันใดครับ
ให้เล่าเรื่องเขียดนะ
หลวงพ่อครับให้โทรศัพท์บ่ครับ
เล่าได้บ่ ฮะ
ให้โทรศัพท์บ่ครับ
เล่านี่ละ บ่ให้โทรศัพท์แล้ว ให้หยังก็สิให้แล้ว แต่ว่าเล่าได้บ่
อยากฟังประวัติหลวงตาบัวครับ
ฮะ
อยากฟังประวัติหลวงตาบัว
หลวงตาบัว พระบ่ ประวัติเพิ่นบ่ฮู้จักแล้วเนาะ
ประวัติเพิ่น
ไปหาเปิดเบิ่งในยูทูบไป
ประวัติ